ตอนนี้ต้อเราก็สิเอารถไปซ่อมเนาะค่ะ เอารถไปตรวจสภาพเนาะค่ะ วันนี้จ้า คนก็ไปตรวจสภาพมาแล้ว ทีนี้เขาก็ต้องเอารถเขาไปตรวจสภาพมั่งเนาะจ้า อยู่บ่อยู่ก็จะตรวจสภาพเนาะเจ้าเนี่ยรถเนาะ ไปตรวจสภาพรถนำต้อมาแน่จ้าทุกคนค่ะ ตอนเย็นๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงเนาะจ้า หลังเลิกงาน ต้อก็เอารถมาให้เพิ่นดูให้เนาะค่ะ เพราะว่าเสียงมันดังนะคะ ขับไปขับไปเสียงดัง วึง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 แฮงคักโพด เข้าอู่ซ่อมจักหน่อยกันนะ ตรงนี้ค่ะ มื้อนี้ต้อก็สิเอารถมาตรวจสภาพเนาะค่ะ เพราะว่ารถต้อมันเสียงดังเกินไปเนาะค่ะ คนแก่ก็ต้องซ่อม รถเฒ่าก็ต้องแต่งเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสิเอารถต้อไปทดลองขับเบิ่งค่ะ ว่ามันเป็นอีหยัง ไปนั่งรอเพิ่นอยู่ข้างในหม่องนี้นะจ๊ะ นั่งรอในนี่ เพิ่นเอาไปขับเบิ่งกับเพิ่นไปขับเบิ่งค่ะ ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นจ้ะ ต้อไปนั่งรอเพิ่นอยู่ในคอนโทรลนี่ก่อนเนาะ เพิ่นเอาไปตรวจมาแล้วค่ะ เพิ่นขับมาแล้ว บัดนี้ก็สิจอด เพราะว่าไฟก็ต้องเปลี่ยนหลอดไฟนำเนาะค่ะ เปลี่ยนหลอดไฟนำ ที่มีหยังผิดพลาดแน่ก็สิได้ซ่อมหลายเติบอยู่เนาะค่ะ รถคันนี้มื้อนี้ค่ะ ซ่อมรถเนาะค่ะ มื้อนี้ หาแต่แนวเสียเงินเนาะ คำว่ารถก็คือรถนะจ๊ะเนาะ หลายอย่างหลายแนวค่ะทุกคน <laughs> จะสิว่าจั่งใดเนาะ ใช้งานเขาทุกมื้อก็ต้องดูแลเขามั่ง เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาเขาไปขังในอู่นะจ๊ะ เอาไปขังในแล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็สิไปเปลี่ยนไฟหลอดไฟให้ต้อนำ เอาละค่ะ ก็เอารถไปจอดไว้ถ้าซ่อมแล้วเนาะค่ะ ซ่อม ก็สิซ่อมจานเบรกเนาะค่ะ จานเบรกก็สิได้เสียตังค์หลายเติบอยู่เนาะจ้ารถคันนั้น บัดนี้ก็เข้าเมืองเอกกันต่อค่ะ หลังจากนั้นก็พากันเข้าในเมืองต่อค่ะ เมืองคอสตานะคะ เป็นเมืองเอกของแวมลานนะคะ ภูมิภาคของต่อนะคะ เป็นเมืองใหญ่ ยามมื้อแลงไฟก็งามงามค่ะ เมืองใหญ่จั่งซี้ค่ะ ต่อก็ให้ดูเนาะ ตึกใหญ่ๆ ยามมื้อแลงก็งาม ต่างตากับบ้านต่อคักๆ พี่น้อง มื้อนี้ต่อสิมาหยัง ตามต่อมาเด้อ ต่อสิพามาเบิ่ง พุ้น ผู้บ่าวย่างไปพุ้น แล้วก็สิพากันข้ามทางไปบัดนี้ค่ะพี่น้อง ข้ามทางไปทางตึกเนาะจ้า ข้ามทางมาทางนี้ค่ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งอันนั้น นี่นำต่อจ้า นี่ค่ะ สิเข้าไปข้างในนี่นะจ้า บ่แม่นสิไปหาเบิ่งชุดแต่งงานเด้อพี่น้อง เห็นชุดจั่งซี้ก็บ่แม่นว่าสิไปแต่งงานกันเด้อจ้า นี่ Black Friday ลด 20% นะคะ Go in เนาะ
Huh?
Go in.
Yeah, over there.
มาตรวจร่างกายค่ะ วันนี้สามีพามาตรวจร่างกายค่ะทุกคน แก่แล้วต้องตรวจร่างกายจักหน่อยเนาะค่ะ คนเราก็ต้องมีการดูแลสุขภาพนิดหน่อยค่ะ ก็สิต้องรอผลเนาะค่ะ ว่ามันสิออกผลมาจั่งใดเนาะค่ะ ว่าประมาณจักเดือนหนึ่ง 2 เดือนจั่งสิฮู้ผลเนาะค่ะ ร่างกายตรงนี้นะคะ เรามาตรวจร่างกายกันค่ะ มื้อนี้ ตรวจร่างกายเสร็จแล้วกลับถึงมาบ้านค่ะพี่น้อง หิวข้าวคัก มาซาวอันนั้น ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับซุปเห็ดเนาะค่ะ หยาวกินเลยค่ะ อ้าปากกว้างก็บ่ได้ เจ็บพี่น้องเอ้ย แต่ก็อยากค่ะ กินคำใหญ่ก็บ่ค่อยได้ดอก ธรรมดาสิโป่มกว่านี้ มันก็เคยได้หยิบได้ยอมกินบัดเนี่ย ไอ้ต่อไปตรวจร่างกาย ไปตรวจร่างกายหน้ามาค่ะ เพราะว่ารถเฒ่าก็จั่งสิได้เปลี่ยนจานเบรกเนาะค่ะ เปลี่ยนไฟ คนเฒ่า คนเฒ่าก็คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง หม่องใดผุพังก็ต้องได้ไปเติมไปแต่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือรถคือลานี่ล่ะจ้ะ คนกับรถก็ได้ ส่วนสามีก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์กับโทรทัศน์พร้อมกัน ลูกชายหล้ามาก็หิว บัดเนี้ย <laughs> หิวคัก ให้เฮ็ดแนวกินกินเองเด้อจ้าพี่น้อง ลูกชายหล้าบัดเนี้ย พ่อก็บ่นั่งบ่สนใจหยัง ขับรถล้าซะได้บุ มาจ้ะ มาเบิ่งลูกชายหล้าเฮ็ดแนวกินเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เบคอนเนาะค่ะ อาหารของลูกชายหล้าเฮ็ดแนวกินกินเอง ไปเล่นมา หองตาดันหิวข้าวมีหยังกินพะนะ ก็บ่มีแล้วซะดอก เฮ็ดกินเองซะแล้วซะดอกว่า ผู้แม่เลี้ยงอะนะ บักหล้าก็เฮ็ดทอดไข่กับ เอาทอดไข่กับเบคอนเด้อ กับขนมปังเด้อซะดอกว่า ครับ พะนะ เพิ่นว่าหั่นนะ เบคอนค่ะ มื้อนี้ลูกชายเฮ็ดกับข้าวกินเองจ้ะ Ägg och bacon นะคะ อาหารของเขาวันนี้ค่ะ นี่เตรียมขนมปังไว้แล้ว แม่บ่เฮ็ดให้กิน ลูกชายเฮ็ดกินเอง ไปเล่นหองตะมาน่ะจ้ะ มื้อนี้ พ่อครัวลูก พ่อครัวหัวป่าของเฮา ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อย สูงก็พอ ตอนนี้เบคอนก็เรียบร้อยแล้ว ก็เฮ็ดเอ็กลงไป แม่บอกว่าให้แม่ถ่ายรูปบักหล้าแหน่เด้อ ซะดอกว่า เพิ่นว่าเด้ บ่ปาก แม่ให้เป็นพระเอก ซะดอกว่า ให้บักหล้าเป็นพระเอกให้แม่ คันยามบักหล้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดหยังก็ตั้งกล้องไว้ให้แม่แหน่ ซะดอกว่า บ่ปากบ่เว้า ตุ้มงุมตุ้มงุมอยู่ละ อันเนี้ยเอาเกลือใส่ไป เอาใส่ลงไปเกลือหั่นน่ะ ฝรั่งน้อย พริกไทยบัดเนี่ย เฮ็ดแนวกินก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝรั่งมีแต่เกลือกับพริกไทย สองอย่าง พุ้นน่ะ หวดกับหม้อข้าวข่อยคากันจ้อหล่ออยู่ <laughs> บ่ทันได้เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งลูกชายหล้าเฮ็ดแนวกินเด้อ นี่เบคอนเอาใส่ขนมปังไว้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Ägg och bacon อาหารของลูกชาย กับข้าวทำเองจ้ะมื้อนี้ค่ะ ไปหาเล่นเลยบ่ได้กินข้าวเหนียวกับหมูทอดเลยเนาะ พูดละเพิ่นน่ะ ฮะ Varsågod.